เอางี้นะทุกคนที่ผ่านมาการเรียนปีหนึ่งปีสองของเรา เราไม่เคยได้ต่ำกว่า B แต่เทอมนี้มาแน่ คือตอนสอบอะนั่งคิดอยู่ว่าฉันมาสอบเป็นสัตวแพทย์หรือว่ามาเป็นนักเขียนนะคะทุกคนจะกดเข้าไปดูแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUTTYBEAR Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาส่งท้ายการเรียนชั้นพรีคลินิกของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจบปีสามแล้วค่ะ เย้ ก็เผื่อว่าใครจะงงเนาะ ก็การเรียนสัตวแพทย์มชทั้งหกปีเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองช่วง ก็คือปีหนึ่งถึงปีสามจะเรียนเป็นชั้นพรีคลินิก ส่วนปีสี่ถึงปีหกจะเรียกว่าชั้นคลินิกนะคะ การเรียนชั้นพรีคลินิกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับคณะอื่นเลย ก็คือปีหนึ่งจะเรียนทั้งหมดสองเทอม มีปิดเทอมใหญ่ มีปิดเทอมเล็กนะคะ ส่วนชั้นคลินิกเนี่ยบอกเลยว่าดิฉันเตรียมตัวตายนะคะ เพราะว่าจะเริ่มเรียนเป็นบล็อกแล้ว อย่างปีสี่เนี่ยก็จะเรียนทั้งหมดห้าบล็อกนะคะ ซึ่งระยะห่างระหว่างบล็อกเนี่ยมันก็จะแบบสั้นมากๆ อย่างเช่นฉันสอบวันศุกร์ปิดเสาร์อาทิตย์วันจันทร์มาขึ้นบล็อกใหม่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันจะไม่มีปิดเทอมแล้ว เออ ก็คือตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะคะ ที่ชีวิตหลังจากนี้ของดิฉันจะไม่มีการปิดเทอมอีกต่อไป ทำใจยากมากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือจะเป็นปิดเทอมสุดท้ายในชีวิตของเราแล้วเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา recap ชีวิตปีสาม มารีวิวหน่อยละกันว่ามันเรียนยากขึ้นไหม ต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายคลิปด้วยการเปิดดูเกรดปีสามเทอมสองของเรานะคะทุกคน ซึ่งจริงๆก็เกรดออกวันนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดนะคะ จะมา reaction มาดูพร้อมกับทุกคนในคลิปนี้เนาะ โอเค มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือการ recap ชีวิตปีสาม มาเริ่มที่เทอมแรกเลย เทอมหนึ่งเนี่ยเราได้เรียนเป็นตัวคณะทั้งหมดหกตัวนะคะ ตัวแรกก็คือวิชาฝึกงานหนึ่ง เป็นวิชาที่ให้เราไปเลือกฝึกปศุสัตว์ แบบว่าหมูไก่วัวแพะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยากไปฟาร์มไหนก็สามารถเลือกได้เลย จะเป็นการฝึกช่วงปิดเทอมก่อนขึ้นปีสามนะคะ ซึ่งเราเคยทำคลิปตอนเราไปฝึกงานไว้แล้ว ก็เป็นมหากาพย์ที่ค่อนข้างจะบันเทิงเนาะ ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างบนเนาะตัวที่สองนะคะ คือวิชาไขปัญหาบูรณาการทางสัตวแพทย์สอง หรือที่เราเรียกกันว่าวิปสองนะคะ ใครที่เคยดูคลิป recap ปีสองของเราเนี่ย มันก็จะมีวิชาที่ชื่อว่าวิปหนึ่ง ซึ่งวิชาเนี้ยมันก็จะเป็นตัวต่อจากตัวที่แล้วนะคะ แต่แบบถึงจะเคยดูคลิปเราทุกคนก็คงจำไม่ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาพูดให้ฟังใหม่ก็ได้ มันก็จะเป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับการทำเคสนะคะ อาจารย์ก็จะเอาเคสมาให้เราวิเคราะห์ คาดเดาว่าสัตว์เนี่ยเป็นโรคอะไร โดยที่เราจะไม่คาดเดาแบบโบโบเบเบ้นะทุกคน เราจะต้องหา paper ทางวิชาการมาอ้างอิงด้วย เสร็จแล้วพอจบเคสเราก็จะมีการหยิบประเด็นที่เราสนใจมา present เนาะ แต่รอบนี้จะมีความพิเศษขึ้นมาจากวิปหนึ่งก็คือเราจะต้อง present เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ถ้าอาจารย์ถามภาษาอังกฤษมาเราก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณนี้เนาะ โดยรวมแล้ว สอง วิชาแรกเนี่ยก็คือวิชาฝึกงาน หนึ่ง แล้วก็วิชาวิปสองใช่ไหม มันจะเป็นตัวที่เออเก็บ A ค่อนข้างง่ายทุกคน ซึ่งเราก็ได้ A มาทั้ง สอง ตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยดึงเกรดมาในระดับหนึ่ง เพราะว่าอีก สี่ ตัวที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นวิชาตึงๆทั้งนั้นเลย ก็ไปดูตัวที่ สาม กันเลยละกันเนาะ โอเค วิชาที่ สาม นะคะ ก็คือวิชา บี เอส เอฟ สาม ชื่อเต็มของวิชานี้นะคะก็คือ Body Structure and Function เป็นตัวต่อจากวิชา บี เอส เอฟ หนึ่ง และ สอง ที่เราเคยเรียนตอนเทอมที่แล้วนะคะ วิชานี้ก็ตามชื่อวิชาเลยนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างและการทำงานของร่างกาย เรียนตั้งแต่ Anatomy ก็คือเราดูจากภายนอกเนี่ย เออเราเห็นอวัยวะนี้ เราต้องบอกให้ได้ว่ามันคืออวัยวะอะไร มันอยู่ในตำแหน่งไหนของร่างกาย แล้วก็จะมีเรียน Histology ก็คือจะเป็น feel ส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ แล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าเนื้อเยื่อที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย เป็นเนื้อเยื่อที่มาจากอวัยวะไหน นอกจากนี้เราก็จะได้เรียน Physiology เกี่ยวกับกลไกการทำงานของร่างกายในทุกๆ ส่วนทุกๆเซลล์นะคะ ซึ่งความสัตวแพทย์เนี่ยมันก็จะพิเศษขึ้นมาตรงที่เราจะต้องแยกความแตกต่างในสัตว์ชนิดต่างๆ ให้ได้ด้วยนะคะ ระบบที่จะได้เรียนในวิชา บี เอส เอฟ สาม นะคะ ก็จะมีระบบหัวใจ การไหลเวียนของเลือด รวมถึงเม็ดเลือดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีระบบน้ำเหลือง ระบบทางเดินหายใจด้วย ที่ยากที่สุดสำหรับเรานะคะ เรายกให้หัวใจไปเลย เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับไอออน การอ่านกราฟ คลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรประมาณนี้ ทุกคนเคยเห็นในละครใช่ไหมที่แบบว่าเป็นฉากที่อยู่ใน ไอ ซี ยู ที่มันจะมีกราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจขึ้นมา นั่นแหละเราต้องอ่านพวกนั้นให้ได้ อย่างพวกเส้นเลือดนี่ก็ยากเหมือนกันนะทุกคน ชื่อเส้นเลือดอะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ความยากมันอยู่ตรงที่สมมุติเส้นเลือดเนี้ยมันแตกแขนงใช่ไหมทุกคน เราต้องรู้อะว่าอีเส้นเลือดเนี้ยมันแตกไปเป็นเส้นเลือดอะไรบ้าง แล้วเส้นเลือดเนี้ยแตกเป็นอะไร แตกเป็นอะไรไปเรื่อยๆนะคะ นั่นแหละ ซึ่งเราก็ยังได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่เหมือนเดิมเนาะ ได้ผ่าดูเส้นเลือดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ระบบที่ยากที่สุดตอนผ่านะคะ เราคิดว่าเป็นระบบน้ำเหลือง เพราะว่าตอนที่เราเรียนระบบอื่นเนี่ย อาจารย์เขาบอกว่าแบบถ้าอยากเห็นกล้ามเนื้อมัดนี้ชัดต้อง clean clean ไขมันออกให้หมด อันนี้ไขมันเอาออก เอาออก เอาออก ซึ่งเป็นไง กลุ่มเราได้ clean ต่อมน้ำเหลืองไปพร้อมกับไขมันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็คือแทบจะไม่เหลือต่อมน้ำเหลืองให้ดิฉันได้ดู ต้องไปพึ่งบุญอาศัยใบบุญเพื่อนๆกลุ่มอื่นนะคะ โอเค ไปต่อที่วิชาที่ สี่ เลยละกันก็คือ บี เอส เอฟ สี่ การเรียนก็จะเหมือน บี เอส เอฟ หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ แต่ว่าระบบที่ได้เรียนในวิชานี้จะเป็นระบบต่อมไร้ท่อ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะคะ สำหรับเราเราคิดว่าระบบสืบพันธุ์คือระบบที่ยากที่สุด เพราะว่ามันต้องเรียนทั้งของตัวผู้ของตัวเมีย แล้วในสัตว์แต่ละสปีชีส์มันก็มีความแตกต่างกันอีกใช่ไหมทุกคน ปิกาจูของวัวกับหมาก็ไม่เหมือนกัน ของแมวก็ไม่เหมือน นั่นแหละความยากมันก็เลยอยู่ตรงนี้นะคะ โดยรวมแล้วสำหรับ บี เอส เอฟ สาม แล้วก็ บี เอส เอฟ สี่ เนี่ยสำหรับเราเราคิดว่ามันก็ยากประมาณหนึ่งนะคะ ก็สองวิชานี้เราก็ได้เกรด B มาทั้งสองตัวนะคะ ถือว่าก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ เพราะว่าเราก็อ่านไม่ค่อยทันนะคะตอนสอบ นั่นแหละ ไปต่อกันที่วิชาที่ ห้า นะคะ ก็คือวิชา Vet Microbiology ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะ Micro Micro แปลว่าเล็กๆ สิ่งที่เราเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกจุลชีพที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบ พวกเชื้อรา ยีสต์ รวมทั้งไวรัสนะคะ ความยากของวิชานี้ก็คือเราจะต้องจำชื่อวิทยาศาสตร์ของน้องๆทุกตัวให้ได้ เราจะต้องรู้ด้วยว่าแต่ละเชื้อมันก่อโรคอะไร อย่างวิชานี้มันจะมีแลบด้วยทุกคน แลบส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพาะเชื้อนะคะทุกคน คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นใน TikTok ที่เขามี plate แล้วเขาก็ stick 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 แบบนี้ นั่นแหละเราก็ได้ทำประมาณนั้นนะคะ มีการย้อมแกรมแบคทีเรีย มีการส่องกล้องดู มีการเปรียบเทียบผลการตรวจทางชีวเคมีนะคะ ว่าในตัวอย่างเนี้ยมันมีเชื้ออะไรอยู่ ถ้าเชื้อต่างกันมันก็จะให้ผลตรวจที่ต่างกันเนาะสำหรับเราเราคิดว่าวิชานี้ก็ยากพอสมควรนะคะ ก็ได้เกรด B มาตามคาดเนาะอ่ะแล้วก็มาถึงวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิชา Vet Parasite ตามชื่อเลยก็จะเรียนเกี่ยวกับปรสิตที่พบในสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นแมลง แมง หมัด เหา เห็บ ไร พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด พยาธิตัวกลม รวมถึงโปรโตซัวต่างๆ เนาะ ก็เรียนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องจำชื่อวิทยาศาสตร์ให้ได้เหมือนกัน ต้องจำ host ต้องจำเวกเตอร์ ต้องจำวงจรชีวิตของแต่ละตัวให้ได้ รวมถึงต้องรู้ว่าปรสิตตัวนี้มันก่อให้เกิดโรคอะไรบ้าง ซึ่งวิชานี้มันจะแบ่งสอบประมาณ สาม ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยมีชื่อไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ชื่อนะที่เราต้องจำ เยอะมากนะทุกคน เราต้องอาศัยวิธีที่แบบ นั่งตั้งวงกับเพื่อน เขียนชื่อปรสิตทุกตัวลงในกระดาษ แล้วก็จับฉลากกับเพื่อน หยิบขึ้นมาสมมุติว่าเราได้เอ่อไดโลฟิลาเรีย เราก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมีพาหะคือยุงนะ แล้วมันมี host หลักๆก็คือสุนัข หรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือเราต้องอธิบายให้ได้ แล้วก็ผลัดกันพูดกับเพื่อนนะคะ แบบเนี้ยมันถึงจะช่วยให้เราจำได้เนาะ แต่วิชาเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันตัดเกรดอิงกลุ่มร่วมกับอิงเกณฑ์ เราก็เลยได้เกรด A มานะคะทุกคน ซึ่งปกติแล้วอ่ะส่วนใหญ่มันจะตัดเกรดอิงกลุ่มอย่างเดียว แล้วเวลาตัดอิงกลุ่มอะทุกคน มันจะมีคนได้ A แค่ประมาณ สาม คนในรุ่น ซึ่งแบบมันมีโอกาสน้อยมากที่ฉันจะได้ A นะคะ เพื่อนๆที่เป็นตัวตึงก็คือเก็บเรียบหมดเนาะ นั่นแหละวิชานี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะคะ โดยรวมเทอมนี้ก็ถือว่าเหนื่อย เหนื่อยค่ะทุกคน เพราะว่าเรียนหนักขึ้นเยอะพอสมควร เนื้อหาก็เยอะสำหรับเกรดรวมของเราในเทอมนี้นะคะ ก็ขึ้นมาจากเทอมที่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะทุกคน เทอมที่แล้วได้ สามจุดสามเจ็ด เทอมนี้ได้ สามจุดสามแปด เออ ไม่รู้ว่าควรจะดีใจไหมนะคะ แต่ก็ขึ้นมานิดหนึ่งก็ยังดีเนาะ แต่เทอมสองจะเป็นยังไงนั้น เรายังไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันนะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปเปิดเกรดเดี๋ยวเรามา recap ชีวิตปีสามเทอมสองกันต่อเลยละกันเนาะสำหรับตัวแรกนะคะก็คือวิชาวิปสามเป็นวิชาที่คุ้นเคยกันดีเนาะ มันก็จะเรียนเหมือนวิปหนึ่งกับวิปสองนั่นแหละ มี present เป็นภาษาอังกฤษเหมือนวิปสองแต่มันจะมีการนำเสนอรูปแบบใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือแบบโปสเตอร์ ก็แอบหวังว่าวิชานี้จะเป็นตัวที่ช่วยดึงเกรดเราในเทอมนี้นะคะ ขอให้ได้ A เธอสาธุ ต่อไปตัวที่สองนะคะจะเป็นวิชาระบาดทางสัตวแพทย์ หรือที่เราเรียกย่อๆว่า Epidem นะคะ ตัวนี้จะเรียนเป็น field สถิติ มีคำนวณกรุบกริบแบบว่าพวกอัตราการเกิดโรคอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับการระบาดของโรค รูปแบบการเกิดโรค รวมถึงการสอบสวนโรคอะไรใด ๆนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของวิชานี้ก็คือมีการเขียนโค้ดในโปรแกรม R ค่ะทุกคน คือแบบดิฉันไม่ชอบที่สุดเลยอะไรที่แบบออกแนววิชาคอมอะไรเงี้ยไม่ชอบเลย แต่ว่าโชคดีที่ตอนสอบเนี่ย อาจารย์เขาอนุญาตให้ Open Book สามารถเอาทุกอย่างเข้าไปได้เลย ไม่ต้องท่องโค้ดนะคะ สามารถเตรียมเข้าไปอะไรประมาณนี้มันก็เลยพอทำได้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิชา Food Safety หนึ่ง เรียนเกี่ยวกับความปลอดภัยทางอาหาร ต้องบอกเลยว่าเป็นวิชาที่คือถ้าอาจารย์คนไหนผ่านมาเห็นนะคะ ก็ต้องขอโทษจากใจจริงนะตรงนี้ แต่ว่าคือคนเรามีวิชาที่ไม่ชอบได้เนาะเออ อันนี้คือแบบเราไม่ชอบจริงๆ ไม่ชอบเพราะอะไร คืองี้ทุกคนวิชาเนี้ยเราเรียนเลคเชอร์วันจันทร์ทั้งเช้าทั้งเช้าวันจันทร์เลย แล้ววันอังคารอ่ะก็มาเรียนแลบวิชานี้ทั้งบ่าย เท่านั้นไม่พอมีเรียนชดเชยอีก ซึ่งมันก็จะมาในรูปแบบเรียนตอนเย็น เออ เย็นวันพุธบ้างพฤหัสบ้างศุกร์บ้าง หรือทั้งสามวันบ้างทุกคนคือแบบ โอ้ยขโมยเวลาใช้ชีวิตฉันสุดๆ คือหนูก็เข้าใจ คือเราก็เข้าใจว่า lab food อะเราไม่สามารถอ่านผลได้ทันทีอืมเราทำวันนี้เราต้องมาอ่านผลพรุ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลาการบ่มของเชื้อเนาะ แต่แบบเรามาดูผลใช่ไหมทุกคน เราไม่ได้มาดูอย่างเดียว เรามาทำแลบต่อไปด้วย คือแลบมันเยอะ เยอะไปไหน แล้ววันต่อไปเราก็ต้องมาดูผล คือมันวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ แบบว่ามันเหนื่อยมาก เรียนเลคเชอร์ก็เยอะ สไลด์เยอะมาก เรียนตั้งแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ ไข่ นม น้ำผึ้ง การแปรรูปอาหาร การถนอมอาหาร เรื่องขององค์กรทางอาหารคือเยอะแยะไปหมด บอกได้เลยนะว่าเวลาสอบนี่คือไม่เคยอ่านทันนะคะ เอางี้นะทุกคน ที่ผ่านมาการเรียนปีหนึ่งปีสองของเรา เราไม่เคยได้ต่ำกว่า B อืม แต่เทอมนี้มาแน่ บอกเลยวิชา food จะเป็นวิชาที่เปิดประสบการณ์เราในการได้ต่ำกว่า B นะคะ บอกเลย นั่นแหละทำใจไว้แล้ว แล้วยังไงทุกคนเห็นชื่อวิชาที่ขึ้นตอนนี้ไหม มันเขียนว่า Food Safety หนึ่ง แปลว่าอะไร แปลว่ามี Food Safety สอง ปิดเทอมนี้จะ ไปทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับวิชา food มากขึ้น เพื่อไปสู้กับ food สอง โอเคเริ่ม ขอให้ฉันทำได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้
เป็นไปได้ เป็นไปได้ ตอกย้ำเชื่อมั่นไว้ใจเชื่อมั่นเชื่อใจลงมือทำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจลงมือทำเป็นไปได้มั่นใจมั่นใจเกินร้อยร้อยร้อยล้านร้อยล้านร้อย
โอเคสู้ ไปต่อที่วิชาที่สี่เลยละกันเนาะ ก็คือวิชา Diag นะคะจำชื่อเต็มไม่ได้ วิชานี้มันจะ co กับรังสีเทคนิคของคณะเทคนิคการแพทย์นะคะ ครึ่งแรกเราจะเรียนกับอาจารย์ฝั่งเทคนิคการแพทย์ เกี่ยวกับพื้นฐานของการถ่ายภาพรังสี ก็คือการเอ็กซเรย์นั่นแหละทุกคน เรียนเกี่ยวกับค่าเทคนิคต่างๆ ว่าถ้าเราปรับค่านี้ภาพจะออกมาเป็นยังไง รวมถึงเรื่องความปลอดภัยที่เราต้อง save ตัวเองจากรังสีด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีเรียนพวก ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ อัลตราซาวด์เรียนหมดนะคะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะมาเรียนที่คณะก็คือจะเน้นความสัตวแพทย์นิดนึง จะเรียนเกี่ยวกับการจัดท่าสัตว์เวลาที่เราจะเอ็กซเรย์ การอ่านฟิล์มว่าแบบที่เราเห็นเนี่ยเป็นออร์แกนอะไรแล้วออร์แกนที่เห็นเนี่ยมันมีความผิดปกติไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิชาเนี้ยได้เรียนนอกสถานที่ค่อนข้างบ่อยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนที่คณะเทคนิคการแพทย์เลย มีการไปเรียนที่โรงพยาบาลสัตว์เล็ก โรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ ก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายนะคะ วิชานี้ part หลังที่เป็นของคณะเราเนี่ยอาจจะง่ายกว่านิดนึง แต่ว่า part แรกก็ค่อนข้างยากสำหรับเราอยู่นะคะ ก็ค่อยไปลุ้นเกรดกันเอาเนาะ ต่อไปตัวที่ห้านะคะ เป็นวิชา Vet Pharmacology หนึ่ง ก็แน่นอนว่าจะต้องเรียนเกี่ยวกับยานะคะ จะเป็นยาในระบบต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องเรียนทุกระบบเลย จะต้องจำชื่อยาให้ได้ทุกตัวเหมือนเภสัชเลยนะคะทุกคน ซึ่งแบบชื่อเยอะมากจำก็ยากนะคะ แล้วนอกจากที่เราจะจำชื่อยาได้เนี่ย เราจะต้องรู้ด้วยว่ายาเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มไหน มันมีกลไกในการออกฤทธิ์ยังไง สามารถใช้ในสัตว์ตัวไหนได้บ้าง แล้วห้ามใช้ในสัตว์ตัวไหนนะคะ ซึ่งเทคนิคในการเรียนวิชานี้ เทคนิคในการจำยาเนี่ย เราก็ต้องอาศัยการจับฉลากเหมือนกับที่เคยเรียนปรสิตกับไมโครเลยทุกคน ไม่งั้นก็คือจำไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็นวิชาที่ยาก แต่ก็สนุกนะทุกคน เราชอบใน part ที่มันเป็นกลไกการออกฤทธิ์ของยา แต่ว่าในส่วนของการจำชื่อก็ยากนะคะ บอกเลย ต่อไปนะคะจะเป็นวิชา Vet Immune ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกายเนาะ แต่จะเรียนแบบเจาะลึกสุดๆ แบบว่าทุกคนน่าจะรู้จัก T cell B cell ใช่ไหมไอตัว T cell B cell เนี่ย บนเซลล์มันจะมีตัวรับสัญญาณที่ชื่อว่า receptor เราจะต้องไปเรียนตั้งแต่การสร้าง receptor เลยทุกคน หรือพวกกลไกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่แบบ B cell ไปเรียก macrophage ให้มาทำนู่นนั่นนี่ neutrophil ทำนั้น eosinophil ทำอันนี้ ที่เราเคยเรียนตอนมปลายคือมันผิวมากทุกคน พอมาเรียนวิชานี้คือแบบ ลึกมากนะคะ แต่ว่าอาจารย์ที่สอนเราอ่ะเขาเหมือนเชี่ยวชาญทางด้าน immune โดยเฉพาะ เขาก็เลยสอนดีสอนสนุกสอนเข้าใจมากค่ะทุกคน ตอนเรียนเราก็คือแบบ enjoy มากนะคะ แต่สิ่งที่ยาก ก็คือการสอบนะคะทุกคน มันเป็นการสอบแบบใหม่แบบสับแบบที่เกิดมาเราก็ไม่เคยได้ยิน และเชื่อว่าเพื่อนคณะอื่น ไม่ว่าจะเป็นหมอเภสัชอะไรแบบเนี้ยไม่เคยสอบแน่นอน มันคือการสอบแบบ adaptive ทุกคน ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่าย ๆ เป็นอะไรดี เป็นการทอดไข่ละกันทุกคน คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ขั้นตอนการเจียวไข่การทอดไข่เป็นอย่างดีใช่ไหมโอเค เวลาสอบเนี่ยอาจารย์เขาจะให้ word cloud มา เป็น keyword เยอะแยะไปหมดนะคะ เป็น keyword ที่เกี่ยวกับการทอดไข่อ่าแล้วทีเนี้ยเขาจะให้เราเลือกมาสามคำเพื่อมาสร้างหนึ่งประโยค สมมุติเราเลือกคำว่าไข่ น้ำมัน กระทะ ถ้าเป็นคนทั่วไปใช่ไหม เอามาแต่งประโยคก็จะแต่งได้ประมาณว่า การเจียวไข่ทำได้โดยการตอกไข่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันร้อนจัด แต่เด็กสัตวแพทย์เขียนแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเขียนประมาณว่า อันนี้ยกตัวอย่างนะทุกคน อุณหภูมิของน้ำมันในกระทะเป็นสิ่งสำคัญในการทอดไข่ ถ้ามีอุณหภูมิต่ำไป อาจจะทำให้ไข่ไม่สุก และคนที่รับประทานเข้าไป อาจได้รับเชื้อซาโมเนลลาซึ่งจะทำให้เกิด watery diarrhea ได้ นี่ มันต้องประยุกต์แบบนี้เลยทุกคน คือตอนสอบอะนั่งคิดอยู่ว่าฉันมาสอบเป็นสัตวแพทย์หรือว่ามาเป็นนักเขียนนะคะทุกคน เออ ประมาณนี้นะคะ มาถึงวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิชา General Pathology นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการเกิดพยาธิสภาพ การเกิดรอยโรคต่างๆ คือเราจะต้องเข้าใจแล้วก็อธิบายได้ว่ารอยโรคที่เห็นนี้มันมีกลไกในการเกิดยังไง หรือเวลามีรูปรอยโรคมาให้เนี่ย ปึ้ง นักศึกษาต้องรู้เลยว่ารอยโรคนี้มีชื่อว่าอะไร รอยโรคที่เราได้เรียนเนี่ยก็จะมีทั้งของสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็สัตว์ที่ตายแล้ว ซึ่งหัวใจหลักของวิชาเนี้ยมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แต่ความยากคือชื่อรอยโรคมันเยอะ แล้วแต่ละรอยโรคเนี่ยหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันทุกคนทำให้เราแบบเออแยกค่อนข้างยากนะคะ โอเคนะคะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นวิชาที่เราได้เรียนในปีสามเนาะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูเกรดของปีสามเทอมสองนะคะ คือเราว่าเทอมเนี้ยเราตั้งใจมากนะทุกคน ตั้งใจเยอะกว่าเทอมก่อนๆ แต่คิดว่าเกรดก็คงไม่ได้ขึ้นหรอก ด้วยความที่มันเรียนยากขึ้นด้วย แล้วเพื่อนในรุ่นก็ตึงกันขึ้นด้วยทุกคน การสอบที่ผ่านมาแต่ละครั้งคือมีนสูงทุกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าเราและของเพื่อนไปเอาไฟมาจากไหนเนาะ โอเคจะดูแล้วนะทุกคน เอาละ จะกดเข้าไปดูแล้วนะ ทุกคนว่าเรารู้สึกยังไง <laughs> เออ มันก็แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนวิปสามไม่ได้ เอ วิชาที่ฉันหวังว่าเธอจะดึงฉันขึ้นมา เธอให้ B บวกฉันมาฮึเสียใจ แต่ไม่เป็นไรเพราะอะไร เพราะว่าฟู้ด ฟู้ดได้ B ทุกคน ก็เดี๋ยวเราขึ้นเกรดให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตัว B มาเป็นแก๊ง ก็คือเป็นเทอมแรกนะคะที่เราไม่ได้ A สักตัวเนาะ ที่แรกหวังกับน้องวิปสามไว้ เหตุใดเธอจึงทำร้ายกันได้ถึงเพียงนี้ แต่ไม่เป็นไรได้ B บวกมาตั้งห้าตัวทุกคน เอาจริงๆก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้ทั้งหมดนะคะ แต่ที่ผิดคาดไปอ่ะก็คือฟู้ดนึกว่าจะไม่ได้ B แล้วนะคะ แล้วก็อีกตัวก็คือวิปสามเออ ปกติวิปทุกตัวมันก็ได้ A มาตลอดไง ก็เลยคิดว่าฉันก็คงมีโอกาสจะได้ A อีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเกรดเฉลี่ยรวมเราได้ สาม จุดสามสาม ตกลงมาจากเทอมที่แล้วไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ แต่เราก็พอใจนั่นแหละ เพราะว่ามันยังไม่ตกลงไปต่ำกว่า สาม เนาะ ก็โอเค เดี๋ยวยังไงขึ้นปีสี่เนี่ย ก็จะตั้งใจให้มากขึ้น แล้วก็เปิดใจให้กับฟู้ดมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ยังไงไว้เจอกันตอนปีสี่นะคะ บ๊ายบาย